ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ไปต่อกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะก็วันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เอ่อ
อย่าพลาดค่ะกับงานยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะคะ นั่นก็คืองาน VIV Asia สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดโดย วี เอ็นยู
วี เอ็นยู นะคะ เป็นงานที่รวมเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุดไฮเทค เพื่อยกระดับภาคธุรกิจปศุสัตว์ และก็อาหารของไทยนะคะ และภูมิภาคเอเชียอย่างเต็มรูปแบบครอบคลุมด้านการผลิตอาหารสัตว์
ค่ะ
การเพาะเลี้ยง การผสมพันธุ์ การดูแลสุขภาพและโภชนาการสัตว์ค่ะ สำหรับธุรกิจสัตว์ปีก สัตว์เนื้อแดง สัตว์น้ำ ผลิตภัณฑ์จากนมและไข่นะคะ และจากผู้ประกอบการกว่า หนึ่งพันสามร้อย ราย จาก หกสิบสอง ประเทศทั่วโลกค่ะ และพิเศษนะคะ สำหรับปีนี้ค่ะ VIV Asia จัดงานพร้อมกับ Meat Pro Asia นะคะ งานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีที่เน้นธุรกิจ กระบวนการแปรรูปเนื้อสัตว์ อาหารบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ระบบจัดการความเย็นและขนส่งอย่างครบวงจรนะคะ โดยมีต้นฉบับจากงาน ไอ เอฟ เอฟ เอ งานแสดงสินค้าด้านการแปรรูปเนื้อสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็เสริมให้งาน VIV Asia และงาน Meat Pro Asia นะคะ เป็นงานแสดงสินค้าที่ครอบคลุมทั้งห่วงโซ่อาหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็มีหลายอย่างมากๆนะคะ เปิดโอกาสค่ะทางธุรกิจที่จะเกิดขึ้นมากมายจากผู้เข้าชมงานและก็นักลงทุนนะคะถึง สี่หมื่นห้าพัน รายด้วยกันนะคะ ตลอด สาม วันของการจัดงานนั่นเองค่ะ เราจะมีอะไรบ้างในงาน มีการประชุมวิชาการและงานสัมมนาระดับนานาชาติกว่า หนึ่งร้อย หัวข้อนะคะ แล้วก็มีลุ้นรับรางวัลพิเศษแล้วก็กิจกรรมมากมายค่ะ ในโอกาสฉลองครบรอบ สามสิบ ปีในวันพฤหัสบดีที่ เก้า มีนาคมนะคะ รวมถึงพบปะหน่วยงานและสมาคมสมาพันธมิตรนะคะ การจัดงานเพื่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะ มีปรึกษาปัญหาธุรกิจนะคะ อาทิเช่นค่ะ กรมปศุสัตว์ สมาพันธ์สมาคมสัตวแพทย์แห่งเอเชียนะคะ สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็สมาคมธุรกิจเวชภัณฑ์นะคะ รวมถึงค่ะมีการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆ งานนี้ใครที่สนใจนะคะ มีรถรับส่งฟรีค่ะ จากสถานีรถไฟฟ้าหมอชิดนะคะ แล้วก็สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีบางกระสอไปยังอาคาร Challenger Impact ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะมีการนำทัวร์อ่าเผื่อแบบว่าเอ๊ะจะสนทนารู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญจองคิวเข้าร่วมทัวร์ค่ะ ร่วมกันนะมีการเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับงานนี้ด้วยนะคะ ว่าเราต้องการนะคะที่จะมีผู้จัดวิทยากรแบบไหนให้บริการไปรวมถึงการแปลการบรรยายผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการยังไงบ้างนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะ พบกันได้นะคะ กับงาน VIV Asia แล้วก็ Meat Pro Asia ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ มีนาคมนะคะ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีใครสนใจไปกันได้ สิบโมงจนถึง หกโมงเย็นค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นให้ด้านหน้าจอนะคะ หรือว่าโทรค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก หก หนึ่ง หนึ่ง วี เอ็น ยู นั่นเองค่ะ
ค่ะและเนื่อง